ช่วงที่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ระบาดก็ทำให้ผู้คนเครียดกันมากมายเลยครับ ที่ญี่ปุ่นก็ทำให้คนเครียดถึงขั้นใช้ความรุนแรงมากเป็นประวัติการณ์เลยล่ะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ข่าวที่หยิบยกมาในวันนี้ก็มาจาก NHK News Web Easy เช่นเคยครับ ชื่อข่าวว่า家庭の中暴力警察への相談が去年は一番多くなるแปลว่าเมื่อปีที่แล้วมีผู้มาปรึกษาตำรวจเรื่องการใช้ความรุนแรงในครอบครัวมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ครับ ในนี้มีคำว่าอะไรบ้างมาดูกันคาเทโนนากะก็คือภายในบ้านหรือว่าภายในครอบครัว เพราะว่าคำว่าคาเทแปลว่าบ้านหรือว่าครอบครัวนั่นเองครับโบเรกุโบเรกุแปลว่าความรุนแรงครับเคซัสึเคซัสึแปลว่าตำรวจ แล้วก็มีคำว่าโซดังโซดังแปลว่าการรับคำปรึกษาคาเทโนนากะโนะโบเรกุก็คือการใช้ความรุนแรงในบ้าน แล้วก็ท่อนถัดมาเคซัสึเอโนะโซดันกะแปลว่าการไปปรึกษาตำรวจ นั้น去年は一番多くなるก็คือเมื่อปีที่แล้วมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเลยคำว่าอิจิบังโอกุนารุเนี่ยมาจากคำว่าอิจิบังโอยอิจิบังกับโอยเวลามาใช้ด้วยกันเนี่ยถ้าดูตามคันจิจะแปลว่าเยอะที่อันดับหนึ่งอิจิบังเฉยๆจะแปลว่าหมายเลขหนึ่งที่หนึ่งหรือว่ามากที่สุดก็ได้ครับพออิจิบังมาใช้กับคำวิเศษต่างๆอย่างเช่นโอยในที่นี้ก็จะกลายเป็นมากที่สุดครับต่อไปมาดูเนื้อข่าวกันครับ警察によると去年家庭の中の暴力についての相談や連絡が警察に82,643件ありましたแปลว่าตำรวจระบุว่าเมื่อปีที่แล้วมีจำนวนกรณีที่มาติดต่อหรือขอรับคำปรึกษากับตำรวจเรื่องการใช้ความรุนแรงในครอบครัว 82,643 กรณีครับ มาดูไปทีละคำกันยาวสักนิดนึงมีตัวเลขด้วยเคซัสึนิโยรุโตะก็คือจากที่ตำรวจก็คืออ้างอิงจากที่ตำรวจพูดมาเคียเนนปีที่แล้วคาเทโนนากะโนะโบเรกุ การใช้ความรุนแรงในครอบครัว家庭の中の暴力についての相談や連絡がก็คือ การติดต่อหรือว่าขอรับคำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้น เคซัตสึนิก็คือมาหาตำรวจเพราะใช้คำว่านี้เป็นการบอกจุดมุ่งหมายว่ามีการติดต่อหรือว่ามาปรึกษากับตำรวจนะ กี่กรณีก็คือ82643件ありましたคำว่า件เนี่ยในแปลว่า กรณีครับแล้วก็อาริมาชิตะก็คือ มีจำนวนเท่านี้ที่มาปรึกษานะ ประโยคต่อไปโอโตโตชิより400件以上多くなって今まで一番多くなりましたแปลว่าจำนวนนี้มากกว่า2ปีที่แล้วกว่า400กรณี นับถึงตอนนี้ถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์โอโตโตชิแปลว่า2ปีที่แล้วก็คือปีก่อนหน้าปีที่แล้วโอโตโตชิโยริโยริในที่นี้ก็คือเมื่อเทียบจาก2ปีที่แล้วนั้น400件以上แปลว่ามากกว่า400กรณี โอกุนัตเตะ มากขึ้น今まで一番多くなりましたแปลว่านับจนถึงตอนนี้เนี่ย今までนับจนถึงตอนนี้一番多くなりましたแปลว่า อยู่ที่อันดับที่จำนวนที่มากที่สุดเลย ประโยคต่อไปครับ暴力を受けた人の46%は女性でしたร้อยละ76ของผู้ที่ถูกใช้ความรุนแรงเป็นผู้หญิง เขาใช้คำว่า暴力を受けた人ก็คือคนฮิโตะใช่ไหมแล้วก็暴力を受けたแปลว่าถูกใช้ความรุนแรงแปลว่ารับความรุนแรงนะแปลตรงๆแต่พอมา ขยายแบบนี้แล้วก็จะแปลว่าคนที่ถูกใช้ความรุนแรงโน76%ก็คือจำนวน 76% นี้ในบรรดาคนที่ถูกใช้ความรุนแรงนั้น ว่าโจเซเดชิตะเป็นผู้หญิง คำว่าโจเซ โจเซแปลว่าผู้หญิงหรือว่าเพศหญิงครับ แล้วก็คำนี้จะตรงข้ามกับคำว่าดันเซ ดันเซที่แปลว่าผู้ชายหรือว่าเพศชาย ประโยคต่อไป年齢では30歳から39歳が27%で一番多くて20歳から29歳が23%でしたแปลว่าโดยอายุแล้วคนที่อายุระหว่าง30ถึง39ปีนั้นอยู่ที่ร้อยละ27นับเป็นจำนวนมากที่สุดส่วนร้อยละ23อยู่ในช่วงอายุระหว่าง20ถึง29ปีในนี้จะมีคำว่าเนนเรเนนเรแปลว่าอายุครับเนนเรได้ว่าคือเมื่อเทียบตามอายุแล้ว30歳からก็คือตั้งแต่อายุ30ปี39歳39ปีが27%でอยู่ที่ 27% ร้อยละ27一番多くてนับเป็นจำนวนมากที่สุด20歳から29歳が23%でしたอายุตั้งแต่20ถึง29ปีนับเป็นร้อยละ23ครับ警察は新しいコロナウイルスが広がって家庭にいる時間が増えたため夫と妻の間など家庭の中の暴力がひどくなっていると考えていますตำรวจคิดว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แพร่ระบาดมากทำให้เวลาที่อาศัยอยู่บ้านเพิ่มมากขึ้นอาจทำให้มีการใช้ความรุนแรงในครอบครัวหรือระหว่างสามีภรรยาครับ 警察はก็คือตำรวจนั้นแล้วคำกริยาหลักของประโยคนี้คือคำว่า考えています考えていますแปลว่าคิดครับคิดว่าเป็นอย่างนี้คิดว่าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะไม่จริงก็ได้ก็เลยแปลว่าสันนิษฐานแล้วกันซึ่งภาษาญี่ปุ่นจริงๆน่าจะใช้คำอื่นครับในนี้มันเป็นเวอร์ชันง่ายๆให้เราได้เรียนรู้กันได้ง่ายๆครับต่อไป新しいコロナウイルスが広がってก็คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่แพร่ระบาด家にいる時間家にいる時間ก็คือเวลาที่อยู่บ้านอาศัยอยู่บ้าน家にいるก็คืออยู่ที่บ้านใช่ไหมแล้วก็ทั้งหมดนี้ขยาย時間ที่แปลว่าเวลาครับทั้งหมดนี้家にいる時間が増えたため増えたแปลว่าเพิ่มขึ้นมาจากคำว่า増えるที่แปลว่าเพิ่มครับเป็นจิโดชิก็คือเป็นอกรรมกริยากรรมเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมา増えたためためในที่นี้คือบอกสาเหตุครับว่าเพราะว่าอยู่ที่บ้านมากขึ้นเนี่ยแล้วทำให้เกิดอะไรขึ้น 夫と妻の間などในที่นี้คือยกตัวอย่างว่าก็มี เรื่องราวระหว่างสามีภรรยาด้วยกันโอโตะก็คือสามี โตะคือกับ ซึมะก็คือภรรยา โอโตโตซึมะก็คือสามีและภรรยาทั้งหมดนี้โนไอดะก็คือระหว่างสามีภรรยาครับ คาเทโนนากะโนะโบเรคุ ก็คือความรุนแรงในครอบครัวความรุนแรงในบ้าน กะฮิโดกุนะเตอิรุ ก็ ร้ายแรงมากขึ้นเหมือนกับสถานการณ์ย่ำแย่ลง เพราะว่าคำว่าฮิโดกุนะเตรุมาจากคำว่าฮิโดยกับคำว่านารุ แปลว่า รุนแรงมากขึ้นย่ำแย่ลงประมาณนี้ ย่อหน้าถัดไปครับ去年はストーカーの被害の相談や連絡も2189件ありましたเมื่อปีที่แล้วมีผู้มาติดต่อปรึกษาเนื่องจากถูกสะกดรอย ถึง 21,189 กรณีครับ去年はก็คือเมื่อปีที่แล้วนั้น สโตกา สโตกาแปลว่า stalker ก็คือคนที่สะกดรอยหรือว่าคนที่แอบตามเรานั่นเอง สโตกาโนะฮิไก ฮิไกเมื่อวานเราเพิ่งเรียนไปเลยฮิไกแปลว่าความเสียหายครับสโตกาโนฮิไกก็คือ ความเสียหายที่โดนสะกดรอยตาม ทั้งหมดนี้โนโซดันยะเรนรักุก็คือมาปรึกษาหรือไม่ก็มาติดต่อด้วย มีทั้งหมดกี่กรณีนิมัง ยากุ ฮาจิจู คิว เข่งอาริมาชิตะมีทั้งหมด 21,189 กรณีครับ แล้วใช้คำว่า โม เพื่อบอกตัวเลขด้วยนะในที่นี้แปลว่ามันมีเยอะมากเลย โมนอกจากจะแปลว่าด้วยแล้วหรือว่าไม่เลย อันนี้ในที่นี้ใช้กับจำนวนตัวเลขผมบอกว่ามันเยอะมากเลยนะ ก็ต้องดูตามบริบทไปครับเพราะว่าใช้ตัวเดียวกันหมดเลยแต่ว่าความหมายต่างกันหมดเลยครับ ประโยคต่อไป8年続けて2万件以上になりましたแปลว่า เพิ่มขึ้นมากกว่า 20,000 กรณีในช่วง 8 ปีติดต่อกันนี้8年続けてก็คือ 8 ปีต่อเนื่องเลย นิมังเค็งก็คือ 20,000 กรณีอิโจอันนี้แปลว่ามากกว่าครับ อิโจในที่นี้ เคยพูดไปหลายรอบแล้วว่ามันแปลว่ามากกว่าก็ได้หรือว่าแปลว่าตั้งแต่ก็ได้ถ้าพูดตัวเลขคร่าวๆแบบนี้จะแปลว่ามากกว่าครับมากกว่า 20,000 กรณีนี้นินาริมาชิตะก็คือเหมือนกับ กลายเป็นว่ามากกว่า 20,000 กรณีแล้วในช่วง 8 ปีที่ติดต่อกันมานี้ ต่อไปย่อหน้าสุดท้ายครับ警察は家庭の中の暴力やストーカーは人が殺される事件になることもあるため、他の役所などとしっかり協力していくことにしています。แปลว่าเนื่องจากมีกรณีที่มีผู้เสียชีวิตจากการถูกสะกดรอย หรือการใช้ความรุนแรงในครอบครัว ตำรวจจึงตัดสินใจที่จะร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆอย่างแข็งขันต่อไปครับ เคทัสึวะก็คือตำรวจนั้นอันนี้เป็นประธานแล้วก็หัวข้อที่กำลังจะพูดถึงในประโยคนี้ 家庭の中の暴力การใช้ความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็ยะเพื่อบอกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะ สโตกา กรณีที่มีการสะกดรอย家庭の中の暴力やストーカーはแปลว่าทั้งกรณีที่ มีการสะกดรอยแล้วก็การใช้ความรุนแรงในครอบครัวนั้นฮิโตกะโคโรซาเรรุจิเกง ก็คือกรณีหรือว่าคดีที่มีคน ถูกสังหารถูกฆ่า ในที่นี้ฮิโตะก็คือคนใช่ไหมฮิโตะกะโคโรซาเรรุโคโรซาเรรุมาจากคำว่าโคโรสึที่แปลว่าฆ่าหรือว่าสังหาร ทำเป็นรูปถูกกระทำก็เลยกลายเป็นโคโรซาเรรุ คนถูกฆ่าก็คือ คนเสียชีวิตก็ได้ครับถ้าไม่อยากจะพูดถึง ผู้กระทำผิด แล้วก็มีคำว่าจิเกง จิเกงที่แปลว่าคดีครับ มีคดีคนที่ถูกฆ่าด้วยจากเหตุต่างๆที่กล่าวมานี้ จิเกงนินารุโคโตะก็คือกลายเป็นว่ามีกรณีที่คนถูกฆ่าเนี่ยโมอารุทาเมะก็คือมีกรณีที่คนถูกฆ่าด้วย ก็เมืองก็บอกว่าโมอารุก็คือก็มีแบบนี้ด้วยนะมีกรณีถึงขั้นที่แบบ มีคนเสียชีวิตจากการถูกสะกดรอยแล้วก็มีการใช้ความรุนแรงในครอบครัว เขาก็เลยจะทำยังไงก็คือโฮกาโนะยากุโช 他の役所他แปลว่าอื่นๆครับทั้งหมดนี้他のขยาย役所แปลว่าหน่วยงาน他の役所などหน่วยงานต่างๆโตอันนี้แปลว่ากับครับทำด้วยกับทำอะไรกับหน่วยงานอื่นๆชิกการิชิกการิในที่นี้ใช้บ่อยมากเลยชิกการิแปลว่าทำอย่างแข็งขันทำอย่างหนักแน่นหรือว่าทำอะไรอย่างหนักแน่น ในที่นี้ก็คือทำอย่างแข็งขันชิกการิเคียริกุชิเตอิกุ ก็คือจะพยายามให้ความร่วมมือกันไปอย่างแข็งขัน แล้วก็จบท้ายด้วยแกรมมาโคโตนิชิเตอิมัส โคโตนิชิเตอิมัสมาจาก โคโตนิสึรุ แปลว่าตัดสินใจทำอะไรบางอย่างครับเหมือนกับให้คำมั่นว่าจะทำอย่างนี้นะ ก็คือ ในข่าวนี้มีกรณีที่ มีผู้ถูกใช้ความรุนแรงจำนวนมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยเมื่อปีที่แล้ว แล้วเขาก็บอกสาเหตุว่าเนื่องจากคนเครียด ทำไมคนเครียดก็เพราะว่าไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทำให้ออกนอกบ้านไม่ได้ เลยต้องอยู่บ้านแล้วก็เครียดแล้วก็ใช้ความรุนแรงในบ้านมากขึ้น แล้วก็ยังมีกรณีที่ เกิดการสะกดรอยด้วย ซึ่งนับว่าเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์เลย แล้วเขาก็เลยจะพยายามแก้ปัญหาโดยการให้ความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุเหล่านี้มากขึ้นครับ มาทบทวนคำศัพท์ในวันนี้กันครับ คาเท คาเท ครอบครัว บ้าน โบเรกุ โบเรกุ ความรุนแรง เคซัตสึ เคซัตสึ ตำรวจ โซดัน โซดัน การรับคำปรึกษา อิจิบัง อิจิบัง เลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง หรือว่ามากที่สุด เรนลักุ เรนลักุ การติดต่อ อิจิบังโอย อิจิบังโอย มากที่สุด โบเรกุโออุเกตะฮิโต โบเรกุโออุเกตะฮิโต คนที่ถูกใช้ความรุนแรง โจเซ โจเซ ผู้หญิง เพศหญิง ดันเซ ดันเซ ผู้ชาย เพศชาย เนนเร เนนเร อายุ โอตโตโตสึมะโนะไอดะ โอตโตโตสึมะโนะไอดะ ระหว่างสามีและภรรยา สโตกา สโตกา คนสะกดรอย คนแอบตาม ยักุโช ยักุโช หน่วยงาน ถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,591 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตาไอมาโชสวัสดีครับ